สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผม ช่างนุนะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามความฝันของหลวงพ่อชัยกันต่อนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมา หลวงพ่อชัยนั่น เพิ่นกะได้ฝันนะครับว่า ไปพ้อปู่ฤาษี เพิ่นยื่นเหรียญมาให้นะครับ เหรียญ และเพิ่นบอกว่า ดีบ่ดี ขลังบ่ขลัง เพิ่นว่าสิรวยหรือบ่รวยนั่น ต้องเบิ่งอยู่เลขนำเหรียญ พอเว้าแล้วนะครับ หลวงพ่อชัยเพิ่นก็เลยพลิกเหรียญขึ้นมาเบิ่งนะครับ ก็ปรากฏว่า กะเห็นเป็นตัวเลข 027 นะครับผม 027 นะครับ กะได้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับ สำหรับตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อชัยเพิ่นฝัน สำหรับมื้อนี้ครับ ช่างนุได้ไปถามมาแล้วนะครับผม กับหลวงพ่อชัย งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามกันต่อนะครับผม สำหรับในงวดนี้หลวงพ่อนะครับฝันแล้ว และกะหลวงพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันคืนวันที่ 21 นะครับผม คืนวันที่ 21 นะครับผม สำหรับความฝันของหลวงพ่อชัยในครั้งนี้นะครับผม หลวงพ่อชัยเพิ่นบอกว่านะครับ ฝันนะครับ ฝันว่าหลวงพ่อนี่ว่าสิไปเฮ็ดธุระ กลับปรากฏว่ากำลังย่างออกจากวัดนะครับ เบิ่งจั่งหนึ่งคือสิไปเฮ็ดธุระ เบิ่งจั่งหนึ่งเพิ่นคิดว่าคือสิไปบิณฑบาตนะครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงสลัวสลัว คือจั่งก่อนเช้าประมาณนี้นะครับ ประมาณก่อนเช้าว่าซั่น บาดนี้ก็เลยย่างออกไปนะครับ ความรู้สึกนั่นก็เลยว่ามีหยังนั่นมาจับอยู่ในมือ แต่มือนั่นก็อยู่ในสบงนะครับ เพิ่นก็ห่มผ้านะครับ ห่มผ้า เพิ่นก็ว่ารู้สึกว่ามีอีหยังมาติดอยู่ในมือ ก็เลยนะครับ พือออกมานะครับ จากสบงเพิ่นนั่นนะครับ จากสบงออกมาก็ปรากฏว่าเห็นนะครับ เห็นเป็นเต่าทอง กะโตประมาณส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ มันจับอยู่ เพิ่นว่ามันจับอยู่ในมือนี่ล่ะ พอเห็นมันเป็นเต่าทองเนาะ ขามันกัดเกาะอยู่ ก็เห็นแต่เป็นกระดอง กระดองมัน แต่แนมเบิ่งแล้วมันเป็นเต่าทอง เพิ่นก็ตกใจเทื่อแรก ตกใจก็เลยสะบัด สะบัดมันก็บ่ไป มันก็บ่หลุด บาดนี้เพราะว่าย้านมันกัดเนาะ มันเฮ็ดจั่งใด มันมาจับอยู่ในมือก็ตกใจนั่นแหล้วนะครับผม ก็สะบัดไปประมาณสองเทื่อนี่ล่ะ เทื่อหนึ่ง เทื่อที่สองมันก็บ่หลุด บ่หลุดก็เลยมาเบิ่งอีก ก็คิดว่ามันเป็นเต่าทอง ก็เลยว่ามันคือสิบ่เฮ็ดหยังเฮาดอก มันคือสิบ่กัดบ่หยังดอก บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยมาแนมเบิ่งมันนะครับ แนมเบิ่งมัน ก็ปรากฏว่า แนมเบิ่งในกระดองนั่นปรากฏว่าเห็นเป็นเลข เห็นเป็นเลขนั่น 548 อยู่ในหลังนั่น แต่เป็นตัวคล้ายๆ มันคล้ายๆ สีดำ มันเป็นคล้ายๆ เกล็ด คล้ายๆ จั่งใดล่ะ เพิ่นว่า มันเป็นคล้ายๆ รูปที่ว่าฮอยหลังเต่า มันก็เป็นลายๆ ออกดำๆ ทองๆ เนาะนะครับ แต่ตีนมันนี่ หัวมันนี่เป็นสีทองขาว เพิ่นว่าเป็นสีทองขาว แต่บางช่วงที่ว่าเห็นน่ะ มันเป็นออกทองๆ ออกเทาๆ หรือว่าดำๆ แหน่ เป็นตามฮอยกระดองเต่านั่นละนะครับ เพิ่นแนมไปนั่น แต่เห็นชัดๆ 548 นะครับ เห็นเป็น 548 บาดนี้ พอเห็นแล้วเพิ่นก็เลยว่านี่ละนะครับ ความฝันของหลวงพ่อนะครับ ที่ได้ว่าได้ฝันในรอบนี้ก็คือ คืนวันที่ 21 นะครับเนาะ คืนวันที่ 21 ก็ได้มาสามตัว บาดนี้ช่างนุก็เลยว่า อยากให้หลวงพ่อนั่นนะครับเนาะ ซอยตีหรือว่าซอยแปลเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าว่าหลวงพ่อเพิ่นบอกว่า ถ้าว่าฝันเกี่ยวกับเต่านี่ เพิ่นว่าเต่านี่มันก็เป็น 7 เนาะ เป็น 7 เป็น 4 ผู้บางคนก็ว่าเอา 3 ใส่เป็น 3 จั่งซี้นะครับ หลวงพ่อก็เลยตีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือว่า 743 นะครับผม 743 แล้วก็สำหรับนะครับผม ผู้ใดหรือว่าอาจสิซอยตีซอยแปลก็ได้นะครับผม ในเรื่องราวความฝันที่ว่าเห็นมันมาจับอยู่มือนะครับ มือนี่ก็มือข้างซ้ายนะครับผม จับอยู่มือข้างซ้าย สะบัดสองเทื่อ เพิ่นว่าสะบัดสองเทื่อน่ะมันบ่หลุด บ่หลุด ก็เลยมาแนมเบิ่งนะครับ ว่าบาดนี้มันโตงาม มันโตงาม โตสีทองนะครับ สีทองงาม ออกขาวๆ เผือกๆ ว่าซั่น ทองเผือกก็ว่าได้ เห็นแล้วงามนะครับ ก็เลยแนมไปแนมมาก็ไปสะดุดกับตัวเลขที่ว่าอยู่หลังเต่า ได้มาสามตัวนะครับผม สำหรับในรอบนี้เนาะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งกับตัวเลขนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม กับความฝันหลวงพ่อชัยนะครับผม ฝันเห็นเต่าทองกับตัวเลข 548 นะครับผม 548 แล้วก็สำหรับ 2 ตัวก็ 54 58 แล้วก็ 48 แล้วก็อีกหนึ่งชุดก็คือตัวแปรนะครับเนาะ ที่ว่าหลวงพ่อเพิ่นแปลให้ก็คือ 743 นะครับผม 743 หรือว่าจะตัดเล่น 2 ตัวนะครับ อาจจะเป็น 74 73 นะครับผม แล้วก็ 43 นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทาง หรือว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ ได้เข้ามารับชมแล้ว สิซอยตีซอยแปลว่าเป็นตัวใดนะครับเนาะ ว่าเห็นเต่าทองมาจับอยู่มือ มือนี่มือข้างซ้ายนะครับ สะบัดสองเทื่อ เพิ่นว่าสะบัดสองเทื่อมันบ่ไป เพราะว่าย้านมันกัดเนาะ ก็ตกใจนำ เพราะว่าหลวงพ่อก็ห่มผ้าห่มหยังอย่างดี ว่ากำลังย่างออกไปก็บ่ ปรากฏว่ามันมาจับอยู่มือ ก็ฮู้ว่าอีหยังมาจับอยู่มือ ติดอยู่มือ ก็เลยถกเปิดผ้ามาเบิ่งนะครับ ปรากฏว่า มาจับอยู่มือนะครับ โตก็ประมาณส่ำมือนี่ล่ะ เพิ่นว่าประมาณนี้นะครับเนาะ จับอยู่เกาะติดอยู่อย่างดีนะครับผม กะได้ตัวเลขแนวทางนะครับ มาฝากสำหรับงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อนะครับ กะว่าเห็นปู่ฤาษีนะครับผม เพิ่นยื่นเหรียญให้ก็คือนะครับ 027 นะครับผม กับปรากฏว่าได้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ 72 หรือว่า 02 นะครับผม สำหรับรอบนี้ช่างนุได้มาตามต่อหรือว่าติดตามแนวทางนะครับ เอามาฝากถือว่างวดต่องวดก็ว่าได้นะครับ เราเอามาฝากในมื้อนี้แล้วนะครับผม สำหรับผู้ใดเข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะครับ กันสู่ผู้สู่คน หรือว่าผู้ใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับผม หรือว่าผู้ใดได้นำหลวงพ่อนำแน่นะครับเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผม หรือว่าจะช่วยตีช่วยแปลนะครับ ว่าสิเป็นตัวใดนะครับ ก็สามารถช่วยตีช่วยแปลกันได้นะครับ เพิ่มเติมกันมาอีกได้นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางในรอบนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่าได้เอาบรรยากาศนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามันมีหมอกนะครับเนาะ แล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นหน่อยนะครับเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ อากาศบ่ฮ้อนนะครับผม หลายมื้อที่ผ่านมานี่ก็อากาศก็ฮ้อนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม จั่งใดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกรางวัลที่ 1 หรือว่าถูกรางวัลใหญ่ๆ ได้โชคได้ลาภไปนำกันนะครับผม กับช่องช่างนุพารวยนะครับผม ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ